ครับผม
อ่ะเราชื่นชอบอะไรยังไงคะ
ก็ชื่นชอบความน่ารักของน้องดิโมอยู่แล้วนะครับผมแล้ววันนี้ได้มางานเฉลิมฉลองนะครับ ความสัมพันธ์ของไทยจีนนะฮะแล้วก็มีความพิเศษตรงที่ว่า มีความเป็นไทยในดิโมแล้วนี่
เป็นไงคะเมื่อกี้เดินดูแต่ละจุดเพราะว่ามันมีหลาย figure ที่ออกมาใหม่เต็มเลย
โอ้น่ารักทุกทุกอันเลยครับที่ออกมาใหม่คอลเลคชันนี้น่ารักมากๆ
ส่วนตัวเราชอบคอลเลคชันไหนบ้าง
โหถ้าดิโมฮะ ชอบทุกคอลเลคชันเลยครับเพราะว่าจริงๆก็ตามสะสมเหมือนกัน
วันนี้มันมีตัวใหม่ที่ออกมาด้วย Limited Thailand
ครับผม
เป็นไงบ้างคะน้อง
ก็รู้สึกว่าน่ารักมากๆ แล้วก็ดีใจที่มีความเป็นไทยไปอยู่ในน้องดิโมแล้วครับผม มีหมวกช้างด้วย
อ่ะงั้นใกล้ใกล้ใกล้จะเปิดให้ชื่อเข้ามาชมแล้วอ่ะอยากให้เชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ มารับน้องดิโมไปอยู่ด้วยนะครับผมก็
อยากเข้ามารับ
เป็นอนุรักษ์ความเป็นไทยนะครับ เป็น limited edition
อ่ะเพิ่งกลับจากจีน
ครับ
มาไปงานแฟนมาเป็นไงบ้างคะ
ก็ไป fansign มาช่วงนี้ก็เดินทางทุกเดือนนะครับผม
ล่าสุดเป็นไงบ้างกับแฟนไลน์
ล่าสุดก็แฟนๆก็ น่ารักเหมือนเดิมครับผมอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับ ทุกครั้งที่เจอก็ยัง support แล้วก็น่ารักกัน
แฟนๆเซอร์ไพรส์อะไรเรายังไงบ้าง
จริงๆก็มีกิจกรรมแล้วเกมอะไรใหม่ๆ ให้เขาได้เซอร์ไพรส์อยู่เสมอ
แต่เราไปแต่ละที่อย่างเงี้ยมันต้องเปลี่ยนกิจกรรมเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ไหมบ้าง
ก็ แล้วแต่ที่ครับว่ากิจกรรมแต่ละที่จะเป็นยังไง แต่ส่วนมากก็จะเป็นเล่นเกม
เราคิดเองหมดเลยไหมแต่ละ
ก็มีกับทีมงานครับทีมงาน
แฟนคลับบาสเพิ่มขึ้นมากขนาดไหน
ก็ผมรู้สึกว่าก็เรื่อยๆเรื่อยๆครับ ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมอบอุ่นเหมือนเดิมครับ
ต่อไปจะมีไปที่ไหนบ้าง
ต่อไปก็จะไปจีนเหมือนเดิม
ไปจีนไปทำอะไรคะ
ไปจีนครั้งนี้ก็ไป fansign ครับ
เตรียมอะไรยังไงบ้างคะครั้งนี้
ก็ เตรียมความน่ารักความสดใสไปให้กับแฟนๆแล้วก็แบกความคิดถึง ครับผมไป
แฟนๆเขาอยากแบบเขา request ไหมเขาอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบเราเห็นคอมเมนต์หรืออะไรใน IG ในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วไม่ค่อยมี request อะไรเลย เพราะว่าแค่เขาได้เจอเราเขาก็ดีใจแล้ว เพราะเราด้วย ระยะทางก็ห่างกันแล้ว ได้เจอครั้งหนึ่งก็ happy
แล้วผลงานเราล่ะคะตอนนี้มีอะไร
ตอนนี้ก็มีผลงานก็คือเดี๋ยวจะถ่ายเรื่องต่อไปแล้ว แล้วก็เพลงครับผม เพลงต่อไปก็ใกล้แล้วครับ
ตอนนี้เพลงเป็น ยังไงบ้างคะเพลงแนวไหนอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้กำลัง อยู่ในprocess กำลังประชุมกันอยู่ว่าจะเอาเพลงไหนออกมาเป็นเพลงที่สองครับ
ทำไม่กี่เพลง
โอ้จริงๆทำมาเยอะเลยครับ แต่ว่าเราต้องเลือก timing เหมาะสมกับเพลงด้วย
มันตอนนี้มันเยอะขนาดไหนแล้วเพราะเห็นเหมือนบาสบอกว่าว่างก็ทำเรื่อยๆเลย
ใช่ครับก็ว่างก็ทำแต่ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าก็ต้องมาแบ่งเวลาให้กับเพลงด้วย
แต่ก็อยากปล่อยในปีนี้
ใช่ครับแน่นอนครับปล่อยปีนี้แน่นอน
ปีนี้คิดว่าจะปล่อยกี่เพลงบาสสำหรับบาสเอง
ถ้าเป็นไปได้อยากอีกสัก2เพลง ครับผม
แล้วเป็นแนวไหน
ถ้าเป็นไปได้นะครับ
แล้วเป็นแนวไหนอะไรยังไงอะบาส
จริงๆแล้วก็แนว D City เลยครับก็อยากให้ติดตามวง D City ครับ
ล่าสุดเข้าวงการพระเครื่องหรือยังไงแฟนถาม
ก็มีความสนใจครับมีความสนใจพระเครื่องครับก็ เสริม สิริมงคล <laughs> แล้วก็มีแล้วก็สบายใจครับ
ไปดูดวงหรือไปปรึกษาอะไรใครอีกไหม
เปล่าครับไม่ได้ไปดูดวงอันนี้ชื่นชอบส่วนตัวครับอยากที่จะสะสมพระเครื่อง
แฟนๆเห็นแล้วว่ายังไงบ้างเพราะเห็นกรอบพระอะไร
ตกใจ
เออ
ตกใจว่าแบบเฮ้ย
ก็เป็นเซียนเลยเหรอเออ
เอาจริงเหรอจะมาเป็นเซียนเด็กอ้วนแล้วมั้ง
เออแล้วเป็นเซียนจริงไหม
ยังไม่เซียนครับตอนนี้ดูเป็นเฉพาะวัดที่ตัวเองศึกษาเท่านั้น
แล้วตอนนี้ศึกษาเยอะไหม
ศึกษาแค่วัดเดียว
หลายคนบอกว่าเอ้ยงานเราก็ยุ่งนะเรายังมาศึกษาอีก
ก็ระหว่างบินอะไรเงี้ยครับเราก็เอาหนังสือพระมานั่งอ่านแต่งหน้าก็เอาหนังสือพระมานั่งอ่าน
หลายคนลองสงสัยเลยว่าเราไปสนใจได้ยังไงเอาหนังสือพระมานั่งดู
จริงๆแล้วผมชื่นชอบ ของที่มีอายุ อยู่แล้วแล้ว พอเข้ามาสะสมพระเครื่องก็น่าจะเป็นของที่มีอายุที่สุดใน ที่ผมเคยสะสมมาครับ
มีเยอะไหมบาสที่เราศึกษาอยู่ตอนเนี้ย
ก็หมายถึง
พระอะไรอย่างเงี้ย
ที่มีอยู่หรือว่า
ใช่ใช่ที่มีอยู่
ที่มีอยู่ก็มีพอสมควรอยู่ครับ
แล้วอยากศึกษาวัดอื่นอีกไหมหรือเอาแค่วัดเดียวก่อนตอนนี้
เอาวัดนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วรายละเอียดหรือข้อมูลการดูหลายๆอย่างรายละเอียดมันเยอะมากครับเราก็ต้องค่อยๆศึกษาไปทีละวัด
ถ้าสงสัยใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็มาถามเราได้เหรอว่าวัดนี้เอ้ยมันเป็นยังไง
ถ้าวัดนี้ก็ พอจะคุยกันได้อยู่ครับ <laughs> ยังไม่บอกได้ไหมครับ
วัดอะไร อ่าได้อ่ะงั้นฝากผลงานแฟนๆหน่อยว่าปีนี้จะเห็นอะไรงานของบาสบ้าง
ก็ปีนี้จะเห็นซีรีส์ ผมจะถ่ายซีรีส์นะครับไม่แน่ใจว่าออนปีนี้หรือเปล่าแต่ว่าถ่ายปีนี้แล้วก็จะเห็นเพลงครับผมของ D City ครับ
อ่ะโอเคค่ะ ไม่ตอบแฟนคลับ แล้วก็ถามว่าเขาเพิ่งกลับมาเนี่ย แต่อยากได้น้องดีโม่ เนี่ยน้องดีโม่
อ๋ออยากได้
เขาไม่ให้ซื้อใช่ปะ
ยังน่าจะยัง
ขอพลังไปหน่อยครับ
ไม่ใช่
ฮะ